สิ่งของที่แปลกที่สุดที่ Mrs. Wrap เคยทำมา EP 2 และวันนี้เราอยู่ที่ Mrs. Wrap สาขาสนามบินภูเก็ต วันนี้เราอยู่กับพี่ฉัตรชัย พนักงาน Mrs. Wrap เรามาสัมภาษณ์พี่ฉัตรชัยกันนะคะว่าสิ่งของที่แปลกที่สุดที่พี่ฉัตรชัยเคยทำมา จะคืออะไร สวัสดีค่ะพี่ฉัตรชัย
สวัสดีครับ Mrs.Wrap สวัสดีครับ
พี่ฉัตรชัยคะอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยสิ่งของที่แปลกที่สุดที่เคย wrap มาคืออะไรคะ
สิ่งของที่แปลกก็จะเป็นพวกกรงนกหรือไม่ก็ซุ้มไก่ไม้ไผ่อะครับ
ซุ้มไก่ไม้ไผ่เหรอคะที่เป็นโค้งๆใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับที่เป็นโค้งๆซุ้มไม้ไผ่
โห ใหญ่มากเลยนะคะ เรา wrap ได้เหรอคะ
เล็บได้ครับสิ่งของเล็กใหญ่ตั้งบนเครื่องได้คือเล็บได้หมดเล็กใหญ่คือเป็นราคาเดียวเท่ากันหมดครับ350 บาท
เหมือนจะแปลกแค่ไหนก็350ใช่ไหมคะ
ครับผมแปลกเท่าไหนก็ทำได้ครับ350 บาท
มีแล้วไม่แปลกกว่านี้อีกไหมคะนอกจากซุ้มไก่ที่เป็นไม้ไผ่แล้ว
กรงนกก็ถือว่าแปลกนะครับเพราะกรงนกไม่ค่อยเห็นเขาเล็บกันแต่มีผู้โดยสารบางท่านก็มาเล็บก็เล็บให้ก็ถือว่าแปลกครับ
กรงนกเป็นเหล็กใช่ไหมคะหนักไหมคะอ๋อเป็นไม้หนักไหมคะ
เป็นไม้ครับเป็นไม้ครับผม ก็ไม่หนักนะครับ
แต่ว่ารูปทรงก็แปลกอยู่ดี
แปลก
<laughs> ค่ะแล้วก็ราคาเดียวหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับราคาเดียวเท่ากันหมดเลยสากกระเบือยันเรือรบขอแค่350 บาทเท่ากันทุกไซส์ครับ
ค่ะคือสากกระเบือยันเรือรบ350 บาททุกอย่างจะแปลกแค่ไหนนะคะ ก็ Mrs. Wrap มาได้เลยที่ภูเก็ตนะคะขอบคุณพี่ฉัตรชัยมากนะคะ
ครับ Mrs.Wrap ยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ